นะผมมาหลักๆเลยนะครับก็คือมีการเอ่อมาขอให้มีการตรวจสอบคลิปแล้วก็แล้วก็ขอให้มีการดำเนินคดีนะครับในเรื่องของการฟอกเงินแก่นายสามารถนะครับแล้วก็นำพยานหลักฐานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปนะคลิปเสียงการสนทนานะครับคลิปภาพนะ คลิปไปออกรายการนะครับ ทุกอย่างแล้วก็มีเรื่องของเอกสารการโอนเงินนะครับเอามามอบให้กับทาง ดี เอส ไอ ด้วยนะครับแล้วก็ พยานคนที่มาให้การในวันนี้ถือว่าเป็นพยานที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับอยู่ใกล้แล้วก็ติดตัวกับนายสามารถมากนะครับที่บอกว่าเป็นการฟอกเงินเนี่ยเป็นฟอกยังไงก็ต้องบอกว่าการที่มันมีคลิปเสียงหลุดออกมานะครับว่า นายสามารถเนี่ยรับเงินจากดิไอคอนเนี่ยครับเดือนละ หนึ่งแสนบาทนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยดิไอคอนเนี่ยถูกดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงประชาชนนะครับแล้วที่เขาจ่ายเงินให้กับนายสามารถเนี่ยเขารู้รู้อยู่แล้วครับว่าเป็นการจ่ายเพื่อที่จะช่วยในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็เงินที่ได้มาเนี่ยมันก็เป็นเงินจากผู้กระทำความผิดในฐาน ฉ้อโกงประชาชนนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจึงมาแจ้งความในเรื่องของการฟอกเงินนะครับตามมาตราสามวงเล็บสามมาตราห้าวงเล็บสามตามพรบการกระทำความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินนะครับ